สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราดันทุรังทริปนะครับ ทริปนี้นะครับเราก็จะไปกางเต็นท์กันที่เขายายเที่ยงนะครับ ก็อยู่ห่างจากกทมนะครับ ประมาณ 190 กว่ากิโลนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่บนถนนวิภาวดีนะครับ ก็วันนี้วันเสาร์นะครับ รถค่อนข้างโล่งนะครับ ทริปนี้นะครับเราก็จะมี2ลำด้วยกันนะครับ มีรุ่นพี่ด้วยครับคันหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปพบเขานะครับที่ปตท.ม.กรุงเทพนะครับ นัดเขาไว้ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้เวลา 8:40 นะครับ ทริปนี้เราก็เดินทางด้วยน้องเลนนะครับ ADV 160 ของเรานั่นเอง ถึงดอนเมืองแล้ว หน้าดอนเมืองรถก็จะแบบเยอะๆหน่อย ก็เขายายเที่ยงเนี่ยครับ ก็เป็นทริปแรกของเราเหมือนกัน เราไม่เคยไปเลย อันนี้เป็นครั้งแรกของเราเลยที่เราไปเที่ยวเขายายเที่ยงนะครับ อัตราการเร่งแซงของเจ้า ADV 160 เนี่ย ก็แบบค่อนข้างเหลือๆเลยเนาะ ผิดจากแบบ Mio 125 ของเรามากเลยครับ อันนี้ก็เป็นทริปแรกนะครับของเจ้า ADV 160 นะครับ เอาออกมารันอินเลยเพิ่งวิ่งได้ประมาณ 200 กว่ากิโลนะครับ ก็เรามีเทสขี่ในเมืองนะครับ ซอกแซกฝึก การขี่ครับเพื่อให้รู้ขนาดของรถ แต่ก็แฮนด์ค่อนข้างกว้างนะ แต่รู้สึกว่าเบาขึ้นมากเลยอะเวลาขี่ ใหญ่แข็งใหญ่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึง หน้ามอกรุงเทพแล้วเนาะ เรานัดพี่เขาไว้ปตท.นะ เดี๋ยว หาสักที่หนึ่ง จอดรอพี่เขานะครับ หาอะไรกินไป โอเคครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ที่ครบองค์ประชุมนะครับ มี2ลำด้วยกันนะครับ เจ้า ADV 160 นะครับ กับ CB 650F นะครับ คันนี้ตัวแรงครับ ยืนพื้น 200 ครับ วันนี้ <coughs> โอเค ทุกคนกำลัง ทำการเตรียมพร้อมนะครับ ผมช้าสุดเลย โอเคครับ ไป ไป ออกเดินทางกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนเส้นสระบุรีแล้วนะครับ แบบก็คือเปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมาเนี่ยนะครับ รถเยอะมากเลยอะ สระบุรี เข้าเขตสระบุรีแล้วนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึง แยกสระบุรีแล้วนะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้ขึ้นสะพานตรงนี้เนี่ย เราก็จะตรงไปเส้นลพบุรีนะครับ แต่ถ้าเราขึ้นสะพานตรงนี้เนี่ย เราก็จะมุ่งหน้าสู่โคราช ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ 35 36 นะครับ ร้อนมากแต่ลมแรงจริง แล้วก็แสบจมูกด้วย สวยนะเส้นทางเนี้ย ก็เลนนอกนะครับ จะเป็นเลนของรถบรรทุกหนักเนาะเขาก็จะใช้เกียร์ต่ำแล้วก็จะสโลว์ขึ้นเขานะครับ เลื้อยเลื้อย ว้าว สวยมากเลยอ่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่นครราชสีมา เย่เย่ ชวบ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 ไปแล้ว ให้พี่เขานำดีกว่า ผมขี่รถกาก ดูดิ ไปได้ไงอะช่องแค่นั้น ผมไม่กล้าไปนะ <laughs> ใจไม่ถึงอ๋อ เนี่ย มันต้องช่องประมาณนี้ผมถึงกล้าไปอ่ะ <laughs> ดูดิ โอ้ย ผมไม่กล้าไป ผมกลัว อะไรผมแพงนะครับ อัตราเร่งคันนี้คือแบบดีมากเลยอะ ถึงจะแบบไม่ไล่ติดตูดมาก แต่ก็คือก็ทิ้ง ไม่ไกล โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะแวะหาอะไรกินก่อนนะครับ เป็นมื้อเที่ยงนะครับ ตอนนี้เวลา บ่ายโมง บ่ายโมง46นะครับ เดี๋ยวเราจะหาอะไรกินกันก่อน คลองไผ่ <laughs> เดี๋ยวนี้นะ เรือนจำท่องเที่ยวเขาพริก ถ่ายไว้ครับ <laughs> ฝุ่น ให้พี่ไปก่อน ผมเจอลายแล้ว <laughs> ไม่ต้องลุยร่องกลางอุ้ย เดี๋ยวเบา ดินแดง ลื่นนะเนี่ยอันนี้ลื่นนะเนี่ย โอเค <laughs> เดี๋ยวเราหาอะไรกินแถวนี้ดีกว่า มีไก่ย่าง มาโคราชก็ต้องกิน ส้มตำนะครับ ตำไทยใส่ปลาร้า
ตอนนี้นะคะเราก็พักกินข้าวนะคะ อยู่ที่เขื่อนลำตะคองนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเดินทางกันต่อ ตอนนี้ เรา
หลังจากเรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เวลา บ่าย 3:30 นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไป สู่จุดกลางเต็นท์นะครับ ไร่อุชา มาถึงจุดยูเทิร์นละ ชุมชนที่1ชุมชนมิตรภาพคลองไผ่สามัคคี ตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้ว เดี๋ยวเราต้องรีบขึ้นไปนะครับเพราะว่าเราไม่ได้โทรจองมาเนาะ แต่เราเลือกแลนด์มาร์กไว้ตรงนั้นจุดแรก ครับตรงไปนู่นเราไป ทุ่งกังหันลม ตรงด้านบนน่ะ อันนี้เราไปนี่ก่อน เอาละ เฮ้ยถนนมันแปลกๆนะ <laughs> เขายายเที่ยงนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับลาน UFO เนาะ ถ้าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของเขา ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของเขาเรียกอะไร ของลำตะคองอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ลาน UFO นะครับ แต่เรามาตรงนี้ก่อนนะครับ มาชำนาญทางก่อน โอ้หลุมหลุมหลุม มีรถสวนนะ โอ้ ชันเลยครับ ชันเลย โอ้ทางชันมาก <laughs> คิดถึงตอนกลับอีกทุกคน <laughs> เจ้าเขียวเราไม่ไหวแน่ หูชันมาก ประมาณอารมณ์ประมาณภูทับเบิกอ่ะ โอ้ย เป็นรถเกียร์ขี่ง่ายนะ เขาก็คาเกียร์ แต่พยายามอย่าให้รอบมันสูงมากนะ ออโต้ก็ได้นะ เพราะว่า มันก็จะมี ระบบ engine มันเหมือนกัน สมมติเราไม่ได้บิดเนี่ย มันก็จะดึงรอบ รอบมันจะดึงไว้นะ เนินไล่ทอร์นาโด เราไปทางไล่ทอร์นาโดนะ ผมไม่เชื่อ GPS ละ ด้วยคำว่ามันมีระบบการนำทางแบบอัจฉริยะ <laughs> ดูดิมันให้ผมเลี้ยวไปไหนไปเลยเนี่ย มันให้ผมเลี้ยวเข้าซอยเนี่ย <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เอาละครับทุกคน สามแยก ไปทางไหนเนี่ย ไล่ทอร์นาโด เราไปทางไล่ทอร์นาโด โอ้ ทางดิน โอ้ โอ้โห <laughs> เอาละผมขอโทษนะครับ ขอแซงก่อนนะครับ โอ้ยผมไปลายนี้ดีกว่า ก้อนหิน โอ้โห ก้อนหิน โอเคขึ้นลายนี้ ชุบ โอ้ หมอบไว้ รถเราต้องการรอบนะครับอย่าให้รอบตก ไม่งั้นมันไม่มีกำลังขึ้น เนี่ย ถ้ามุดเราเทโค้งแบบ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ โห โอ้ยกดหน้ากดหน้า เดี๋ยว โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไม่ได้
โหถ้าเป็นเจ้ามีโอนี่คือแบบ รถไหลเลยอะ พยายามเลี่ยงรอบมานะครับเลี้ยงรอบมาไม่ใช่เลี่ยง ดูดิ GPS อะ GPS มันบอกให้ผมกลับรถ แต่เมื่อกี้ป้ายชี้ไปทางนี้นะครับ ถูกแล้ว เอาเจ้า ADV มาลุยครับครั้งแรกเลย โอ้ ทางแบบนี้ ถ้าฝนตกนี่บอกเลยว่าเละ อุ้ยดูดีเขียวมากทุกคน อากาศวันนี้29นะครับ29ตอนกลางคืนจะเท่าไหร่เนี่ย ฝุ่นเยอะมากทุกคน ไล่ทอร์นาโดผาม่านหมอกโอเคตรงไป <coughs> เข้ามาประมาณ 8-9 โลได้ ป้ายมันเขียนว่า10 โล SSB อ๋อตรงนี้นี่เอง ลานทอร์นาโด โอ้ยฝุ่น ทางเราเลยไปอีกนะครับ คนก็เยอะเหมือนกันนะเห็นไหมรถมา สุดซอยอะครับ <laughs> เราเลือกสุดซอยเลย อย่า ไล่อูชา ไล่อูไรชาไล่อูไรชาโอ้ผมอ่านไล่อูชามันตลอด ยาสวยอยู่นะ โอ้ย
โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณแล้ว
โอเค ถึงแล้วทุกคน
อันนี้ทำอะไรอยู่คะ
ดึงไปเลยครับ
ดึงแล้วไม่กล้าดึงเว้ย
มันให้ดึงเลยเจ๊
ก็แต่เก็บไม่ได้นะเว้ยฝึกได้อย่างเดียว
ยังดีนะอันนั้นคือแบบมันยังมีแบบมุมโค้งเพื่อรับน้ำหนัก อันนี้คือแบบ
ดูวิธีการใส่นะ
ใส่ข้างล่างก่อน ค่อยใส่ข้างบน โคตรแข็ง
คนเริ่มมาเยอะเรื่อยๆเลยอ่ะ อุ้ยเราจะเอาไฟประกอบยังไงอ่ะเรา
นี่ไงระหว่างเอาผ้าเต็นท์ หรือไม่ก็เอาเสาทาร์ปตอก
เอาถ่านมาหรือเปล่าอ่ะ
แบบที่เราทำ ผมมี
โอเค <laughs> ใช่เอาอย่างดี
เป็นโกดัง
ไม่ได้เอาถ่านมาหาลืม
เฮ้ยพี่ผมมีหน้าฐานนะ
ไม่เคยมี
หน้าสีดำๆตาพี่
ฮาว่ะหาแต่รองเท้าแล้วเดี๋ยวคิดถึงรองเท้าอีก
โอ้ยเดี๋ยวนะตึง
อยากได้ใหม่นะมันเป็นแผนเธอ
อยากได้ใหม่ก็ไม่บอกกัน
เอาใส่ทำไมเนี่ย
อ่ะได้แล้วไปนั่งซะ เสร็จยังของพี่อ่ะ
ถ่ายหน้าตัวเองเป็นยังไงนะ
เอาของพี่ให้เสร็จก่อนอ๋อ เอาเลยพี่สองเสร็จแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ กางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือบรรยากาศเต็นท์นะครับ นี่เป็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกนะ วิวดีมากวันนี้อากาศ อยู่ที่28องศานะครับอากาศเริ่มเย็นแล้ว พระอาทิตย์เริ่มหายไป ช่วงเย็นนะครับเราว่า จะกินหมูกระทะกันนะครับ แล้วก็ มีน้ำ สามารถสั่งได้นะครับพี่เขาอยู่ตรงนี้ทั้งคืนนะครับ เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม <laughs>
สวยมากเลย
ดูดิ
มีนกด้วย
อันนี้คือเต็นท์เรานะครับ
ถ่ายรูปคนอื่นได้ไหมวะ
ที่นี่คืออะไรนะไร่ อู่ ไลชา ไร่อุไลชาอุไรชา เรียกยากนะ สุดซอยครับสุดซอย เขายายเที่ยงนะ บรรยากาศยามค่ำคืน มันจะมองเห็นไหมวะ
เปิดไฟ
เรามีแม่บ้าน ทำอาหาร อากาศเท่าไหร่เนี่ยเธอดูดีใน iPhone
ยังไม่แกะ ปกติก็ต้องอ่าน ยังไม่แกะ
30 25เขาเรียกอะไร
25 องศา
อันนี้25
ใช่25
19องศา18องศาตอน
ก็คือ
ตี 5
ตีห้าตีห้าตีสามประมาณนั้น
เฮ้ยไปน่านเรายังรอดมาได้เลย14องศา
พี่นิกไม่อาบน้ำเลยเหรอ
8ดิ
พี่ตอนคืนนะพี่ไม่อาบ
ต่ำสุดอะ ตอนตีสามตีสามตีสี่อะลงไป8
ผิดไม่อาบน้ำ4 วันพี่โฟม <laughs> หนูก็ไม่อาบ
พี่อาบน้ำตอนเช้าพี่มาเล่นน้ำ
เออพี่นิกยังเล่นอยู่
เล่นน้ำที่คลองอะคลองน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
เออแต่คลองนั้นน่าเล่นนะ ไอ้ที่เป็นเหมือนลำธารปะ
เออ
สะพาน
เป็นนั่งแช่เลยแบบ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็ กิน กับข้าวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เก็บพื้นที่เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขยะนะครับ ก็ มานะครับ ก็เก็บกลับด้วย ตอนนี้นะครับเกิดปัญหานะครับ เต็นท์อื่นๆนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ เต็นท์อื่นๆก็คือ แต่อันนี้คือมันมองไม่เห็นเนาะ เต็นท์อื่นๆเนี่ยก็คือเขาโดนลมพัดกันเยอะมากนะครับ เต็นท์เราโชคดีครับ เรา มาจองตรงนี้นะครับ แล้วมันมีบ้านนะครับ เป็นบ้านของผู้ดูแล มันบังลมให้เราพอดีเลย <laughs> โคตรโชคดีเลย โอเค เดี๋ยว พรุ่งนี้เราไปเที่ยวไหนต่อนะครับ รอตอนเช้า ตอนนี้อุณหภูมิ อยู่ที่ 21 องศานะ
บ่นเลยว่าเต็นท์
เฮ้ย ตอนนี้เวลา จะตีหนึ่งละ ตอนนี้เวลาจะตีหนึ่งละ อากาศหนาวมาก อันนี้เดือนมีนา เข้าหน้าร้อนแล้วแหละ น่าจะเป็นหนาวสุดท้าย หนาวสุดท้ายของปี ไปเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ วันนี้ขอพักผ่อนครับ